ก็จบกันไปแล้วค่ะสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้ระหว่างทีม Red Spark กับทีม High Pass Expressway ของน้องโมเมธนชาสุขสดค่ะ เป็นทาง Red Spark นะที่เอาชนะ High Pass Expressway ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตค่ะ สกอร์ทั้งหมดก็คือ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ค่ะ การสู้กันระหว่างสองทีมนี้เป็นไปอย่างสูสีทุกเซตเลยค่ะทุกคนน้องโมเมธนชาสุขสดนะคะ ก็พยายามสู้เต็มที่นะ มีช่วยทำคะแนนเยอะเลยนะสำหรับโมเมในวันนี้นะ เกมการแข่งขันอย่างที่ต่ายบอกไปค่ะว่าดุเดือดจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมกาวตี โจวาน่ามิลาน่า โมเมธนชาสุขสด บูคิริกนะคะ จองแซยังนะ แบยุนนา ทุกคนช่วยกันเต็มที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามแต่นะคะ วันนี้เห็นเลยถึงความตั้งใจ เพราะว่าแต่ละฝ่ายก็ต้องการชัยชนะเหมือนกันทั้งคู่นะ วันนี้เป็นไปอย่างดุเดือดจริงๆค่ะ ระบบของทาง High Pass Expressway นะคะ โดยส่วนตัวต่ายมองว่าดีขึ้นค่ะโดยเฉพาะน้องโมเมธนชาสุขสดนะคะ ได้มาอยู่ในตำแหน่งที่ตัวเองถนัด แล้วก็อาจจะมีการสลับสลับกับเพื่อนบ้างนะคะ น้องก็โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมค่ะ อาจจะมีบางจังหวะนะที่ตบบอลแล้วก็มันออกไปนอกสนามไม่ทัชอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีบางจังหวะที่พลาดบ้าง หรือบางทีตบไปก็ติดบล็อกด้วยนะ แต่โดยภาพรวมแล้วถือว่าโมเมทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี แล้วก็รักษามาตรฐานของตัวเองได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูสถิติหลังจบเกมการแข่งขันกันบ้างนะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ นี่ค่ะ อย่างที่ต่ายบอกไปนะคะ เกมการแข่งขันระหว่างทีม High Pass Expressway กับทีม Red Spark นะคะ ก็เป็นทาง High Pass ได้มาหนึ่งเซต Red Spark ชนะไปได้สามเซตค่ะ สกอร์ทั้งหมดนะ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า เป็นอะไรที่สูสีมากนะ ดุเดือดจริงๆค่ะ คะแนนการโจมตีนะคะ ทาง High Pass Expressway นะ สูงเหมือนกันค่ะ หกสิบสี่ เลยนะคะ ส่วนจองกวนจัง Red Spark หกสิบแปด ค่ะ วันนี้เปอร์เซ็นต์การบล็อกเท่ากันเลยนะคะ ทุกคนไม่ได้ต่างกันมากเลยนะ High Pass นะคะ เก้า ค่ะ จองกวนจังก็ แปด ค่ะ การเสิร์ฟจองกวนจังดีกว่านะคะ ห้า ค่ะ แล้วก็ทาง High Pass Expressway นั้น หนึ่ง ค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูอัตราการโจมตีสำเร็จกันบ้างค่ะสำหรับทาง High Pass Expressway แล้วก็ Red Spark เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ไม่ต่างกันมากนะ สี่สิบสาม กับ สี่สิบหก ถือว่าใกล้เคียงนะคะ Red Spark เขามากกว่านะคะ สี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทาง High Pass Expressway นั้น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพในการรับบอลนะคะ ทาง Red Spark อันนี้ดีกว่าเยอะเลย อันนี้เห็นชัดเจนนะคะ สี่ สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทาง High Pass Expressway นั้น สามสิบเจ็ด เท่านั้นเองค่ะทุกคนก็จะมีพลาดในช่วงที่ต้องรับบอลตบนะที่ทาง High Pass นั้นรับไม่ค่อยได้แล้วก็จะมีพลาดในเรื่องของการหยอดเรื่องของการเล่นหน้าเน็ตเนี่ยก็อาจจะยังไม่แข็งแรงมากพอด้วยนั่นเองค่ะ คนที่ทำคะแนนสูงสุดนะคะเป็นบูคิริกค่ะแล้วก็น้องโมเมธนชาสุขสดแล้วก็รองลงมาเป็นแบยุนาค่ะ สำหรับทางเรสปาร์คนะคะก็จะเป็นลีโซยองค่ะแล้วก็เป็นโจวาน่ามิลาน่าแล้วก็เมกาวตีค่ะ อ่าวันนี้เนี่ยโจวาน่ามิลาน่าเป็นหวัดนะคะก็ใส่แมสลงมาแล้วก็เล่นนะแต่เธอก็ยังโชว์ฟอร์มได้เยี่ยมค่ะทุกคนและลงมาเนี่ยก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีจริงๆนะคะทำคะแนนได้หลายแต้มเหมือนกันสำหรับโจวาน่ามิลาน่าค่ะ จบเกมการแข่งขันนะคะเป็นทาง High Pass นะคะที่ยังคงแพ้ให้กับจองกวนจังเรสปาร์คนะ เราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกค่ะว่าณเวลานี้เนี่ยทาง High Pass Expressway สามารถที่จะเลื่อนอันดับของตัวเองได้หรือเปล่าต้องเอาชนะให้ได้มากกว่านี้นะทุกคนส่วนจองกวนจังเรสปาร์คเนี่ยเขาก็ยังคงอยู่ที่ห้าของตารางนะคะอยู่อันดับห้าของตารางนะคะส่วนทาง High Pass Expressway ก็ยังคงอยู่ที่อันดับหกของตารางแล้วก็ เอ่อ เอ ไอ Paper Saving ก็ยังอยู่ที่อันดับเจ็ดอันดับบ๊วยนั่นเองนะแต่ที่แน่ๆเลยนะคะสำหรับตอนนี้คือจองกวนจังเรสปาร์คเนี่ยมีคะแนนค่อนข้างห่างกับทาง ไอ บี เค Altos นะคะก็ยังไม่ได้ไล่มาจี้ขนาดนั้นนะแต่วันนี้เก็บสามแต้มไปเนี่ยก็อาจจะมีเสียวๆอยู่หน่อยเราก็ต้องรอลุ้นด้วยสำหรับการแข่งขันในนัดหน้าเนี่ยนะ ทาง ไอ บี เค Altos จะเจอกับงานหนักค่ะทุกคน จะเจอกับทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ค่ะ โอ้โหนะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงค่ะ เจอกับฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นะคะวันไหนเอ่ย ให้ดูตรงช่องที่เป็นผู้หญิงนะคะนี่ค่ะ ธนาคารอุตสาหกรรม ไอ บี เค จะเจอกับฮึงกุกประกันชีวิตนะคะก็คือฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นะคะเวลา เขาเขียนแบบนี้คือ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็คือตามเวลาประเทศไทยก็คือ ห้าโมงเย็นค่ะ นี่ค่ะ เกมการแข่งขันในครั้งนี้ก็เดี๋ยวมารอลุ้นรอชมกันวันที่สี่นะแต่สำหรับวันนี้เกมของน้องโมเมธนชาสุขสดกับทีม High Pass Expressway ที่เจอกันกับเมกาวตีจากทีมจองกวนจังเรสปาร์คนะคะก็เป็นทาง High Pass นั้นพ่ายไปนะยังเก็บสามแต้มไม่ได้ค่ะก็ต้องรอลุ้นกันนะว่าการแข่งขันครั้งหน้าจะเป็นอย่างไรจะสามารถเก็บสามแต้มได้หรือไม่นะคะให้กำลังใจน้องโมเมธนชาให้กำลังใจทีม High Pass Expressway ค่ะขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ